วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ รีวิวนะครับแกะกล่องตัวหุ่นยนต์ขนาดเล็กนะครับที่ เหมาะสำหรับ ผู้เริ่มต้นที่จะทำการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมหุ่นยนต์นะครับ ก็ สำหรับการใช้งานเนี่ย คือต้องบอกว่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแบบ basic มากๆเลยนะ basic จริงๆเลยนะครับก็คือตัวนี้จะมีชื่อว่า Maqueen นะครับชื่อเต็มๆเขาก็จะเป็นMicro Maqueen นะครับซึ่ง ผมได้ทำการสั่งซื้อมานะครับจากiNext นะครับ รูปร่างหน้าตาตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับซึ่งผมก็ จริงๆได้มานานละนะครับก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำการรีวิวแกะกล่องเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องดูนะครับว่า ในภายในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วโครงสร้างภายในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดกล่องนะครับเนี่ยเปิดกล่องขึ้นมานะครับก็จะมี คู่มือนะครับน่าจะเป็น2ตัวนี้นะครับก็คือ คู่มือการใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ตัวหลักที่อยู่ในตัวหุ่นยนต์ Maqueen ตัวนี้นะครับก็เราจะใช้เป็นตัว micro:bit นะครับตัวเวอร์ชัน2นะครับนี้ก็จะเป็นสำหรับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับซึ่งถือว่าเป็น ไมโครคอนโทรลเลอร์หลักนะครับที่ใช้ขับเคลื่อนตัวหุ่นยนต์ตัว Maqueen ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี คู่มือการใช้งานตัวหุ่นยนต์นะครับตัวนี้ตัวหุ่นยนต์นะครับอันนี้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับอันนี้ตัวหุ่นยนต์นะครับข้างในก็จะเป็นเอกสารการ สอนนะครับว่าจะทำการเขียนโปรแกรมได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ส่วนที่2ครับส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ เอกสารนะครับ ใช้งานตัว micro:bit เป็นแบบนี้ นะครับผม โอเคข้างในนะครับ ก็จะแถมสาย USB มาให้นะครับ เป็น ตัวสายนะครับเดี๋ยวผมลองแกะดูเนาะ ตัวนี้ นะครับเป็นสาย เอาไว้สำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหนึ่งจะเป็น ไมโคร USB นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น USB A นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ โอเคอันนี้ในส่วนของสาย Data นะครับ Transfer นะครับ ข้างในก็จะแบ่งออกเป็น2กล่องหลักนะครับ2กล่องพลาสติกครับดูกล่องแรกก่อนนะครับก็จะเป็นส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับก็คือส่วนของ micro:bit นะครับก็ซีลใส่ถุงมานะครับแล้วก็มีคู่มือ นะครับสำหรับ micro:bit นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว micro:bit เนี่ยเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับที่ได้รับการสนับสนุนมาจาก BBC นะครับ ถ้า ท่านใดนะครับเคย ดูสำนักข่าว BBC ก็จะเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ ก็ทางสำนักข่าวเนี้ยก็จะทำการเขาเรียกว่า สนับสนุนนะครับ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะเพื่อให้เด็กทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว micro:bit เวอร์ชัน2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้ในกล่องส่วนแรกนะครับก็จะเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ ในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างหุ่นยนต์นะครับแล้วก็เป็น เอกสารต่างๆนะครับที่ใช้ทำการทดลองนะครับในตัวคู่มือนะครับก็ซีลพลาสติกมาเหมือนกันนะครับ ผมลองแกะดูนะครับ โอเค นะครับ เปิดกล่องมานะครับ เป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ ในถุงซีลส่วนแรกนะครับเดี๋ยวผมฉีกเลยแล้วกันนะครับ ซีล แบบนี้ ก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์นะครับ นี่ครับที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเห็นชัดๆเลยนะครับก็เป็นรางถ่านนะครับใช้ถ่านก้อน A Triple A นะครับ3ก้อนนะครับ เป็นแบบนี้ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ซ็อกเก็ตที่ใช้สำหรับเสียบตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกตัวนี้นะครับที่ใช้เป็นก็คือเบอร์ HCSR04 นะครับซึ่งเป็นตัวอัลตราโซนิกที่ ได้รับความนิยมในท้องตลาดนะครับโดยปัจจุบันนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ตสำหรับเสียบไมโครคอนโทรลเลอร์ micro:bit นะครับก็จะมี ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีลูกกลิ้งนะครับล้อเหมือนล้อที่3นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ อินฟราเรดนะครับที่ใช้ detect เส้นได้นะครับก็จะสามารถที่จะทำให้หุ่นยนต์เดินตามเส้นได้เป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดเหมือนกันนะครับที่ใช้ detect ด้านหน้านะครับ วัตถุที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ โอเคหลักๆก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับข้างในตรงนี้ก็จะมีเป็น DC มอเตอร์2ตัวนะครับที่ต่อ กันกับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับผ่านพอร์ต I2C นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยว มาดูรายละเอียดโครงสร้างข้างในกันนะครับ โอเคอันนี้ในส่วนของหุ่นยนต์นะครับ อันนี้ส่วนของอัลตราโซนิกนะครับ ที่เหลือมีอะไรอีกบ้างนะครับอันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับที่จะใช้ยึด สิ่งของครับหรือตัวบอร์ดต่างๆนะครับ อยู่ในตัวหุ่นยนต์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็มีคู่มือนะครับ โครงสร้างของตัวหุ่นยนต์นะครับ เป็นภาษาจีน นะครับอีกด้านหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับอีกด้าน นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นภาษาจีนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็มี Product Qualification นะครับของตัว บริษัท DF Robot นะครับ เข้าใจว่าบริษัท DF Robot เนี่ยจะเป็น คนสร้างตัว Maqueen ขึ้นมานะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นแผ่นเพลทที่ใช้ ทดลองนะครับ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้หุ่นยนต์นะครับ เดินตามเส้นบนกระดาษตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพจทดลองนะครับ ก็แผ่นค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ข้างใน นะครับ ส่วนประกอบ ทั้งหมดนะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็จะมีตัว ถ้าเป็น physical จริงๆนะครับ ก็จะมีสาย Data นะครับ มีไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ที่เป็น micro:bit นะครับ มี ตัวหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็อัลตราโซนิก เท่านี้นะครับ ส่วนตัวฐานเนี้ยก็คงจะต้องไปหาซื้อมาใส่นะครับ โดยตัวกล่องไม่ได้แถมมาให้นะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะทาง กายภาพด้านนอกครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ว่าแต่ละส่วนนะครับ สเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ผมขออนุญาต มินิมัลตัว หน้าจอลงนิดนึงนะครับ มาดูที่สไลด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวสไลด์แนะนำนะครับ ตัวหุ่นยนต์นะครับของ Maqueen นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Micro Maqueen นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเข้าใจว่านะครับปัจจุบันนี้ก็คือทางบริษัท iNEC เนี่ย ได้นำเข้ามานะครับ แล้วก็ จัดจำหน่ายอยู่นะครับ ผมได้มาราคาประมาณ 2,400 บาท นะครับ ก็แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนที่ผมได้มาตอนแรกนั้นก็ประมาณ 2,400 บาท มาดูโครงสร้างของตัวหุ่นยนต์มั่งดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้ นะครับ สีเขียวตรงนี้นะครับ บางท่านอาจจะได้เป็นสีอื่นมานะครับ ก็อาจจะเป็นกลวิธีนะครับของทาง DF Robot นะครับ เพื่อที่จะดึงดูดให้เด็กๆนะครับ หรือคนที่สนใจนะครับ ในการเขียนโปรแกรม พื้นฐานนะครับ ในการควบคุมหุ่นยนต์นะครับ มาชอบ ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะรู2รูตรงนี้นะครับก็จะเป็น LED นะครับถ้าผมแกะฝาตรงนี้ขึ้นมานะครับโครงสร้างข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีจุด LED ซ้ายขวา นะครับ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มี อินฟราเรดนะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับ วัตถุที่อยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับอินฟราเรดนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสล็อตที่ใช้ต่อตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอัลตราโซนิกนะครับก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับเดี๋ยวผมเสร็จ อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมก็ จะใช้ต่อกับตัว อัลตราโซนิกนะครับตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสล็อตนะครับที่ใช้เสียบตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับก็คือตัว micro:bit นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในกล่องนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต แกะออกมานะครับแล้วก็ เป็นแบบนี้นะครับ วิธีการเสียบนะครับถ้าดูตามรูปนะครับ ข้างหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีแผง LED ขนาด 5x5 นะครับก็คือมีทั้งหมด25ดวงครับให้เอาด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นรูปหุ่นยนต์ที่มีปุ่มอยู่2ปุ่มเนี่ย ชี้ออกไปทางด้านอัลตราโซนิกนะครับเป็นแบบนี้นะครับที่ถูกต้องนะครับก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ด้านหน้าจะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังที่เป็น LED ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าแทนนะครับจำง่ายๆครับเป็นดวงตาหุ่นยนต์ตรงนี้ครับชี้ไปด้านนี้นะครับด้านที่เป็น LED นะครับ ชี้ไปทางด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการต่อนะครับตามรูปนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้โอเคตรงนี้เป็นสล็อตที่จะใช้เสียบไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับแล้วในตัวโครงสร้างของหุ่นยนต์ด้านในครับบังเอิญว่าผมไม่ได้แกะออกมาครับข้างในก็จะมีลำโพง piezo นะครับที่ใช้ส่งสัญญาณนะครับ สำหรับ สถานะของหุ่นยนต์นะครับอีกทั้งก็จะมีLED นะครับ บ่งบอกสถานะของตัวการทำงานตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะไม่เห็นนะครับต้องเปิด ปิด ก่อนนะครับต้องเปิดตัวเคสออกมาก่อนก็จะเห็นนะครับก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับก็จะมีมอเตอร์ซ้ายขวานะครับ มอเตอร์ซ้ายขวานะครับต่อ แบบ I square C นะครับทั้ง2ด้านนะครับ เป็นแบบนี้หลักๆนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับด้านล่างก็จะ มีเคสปิดนะครับหลักๆก็จะมีลูกล้อกลิ้งนะครับลูกล้อที่3เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเซนเซอร์นะครับที่ใช้ detect เส้นนะครับก็จะเป็นแบบ เป็นแบบอินฟราเรดนะครับ ใช้สำหรับ detect ลายเส้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โดยตัวมันเองเนี่ยก็จะสามารถแสดงผล LED แบบ RGB ได้ด้วยนะครับ บังเอิญว่ามันอยู่ใต้เคสตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า ไปถึงในส่วนของการทดลองนะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้หลาย ๆ สีนะครับ เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะทำคลิปการทดลองให้ทุกท่านด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ โอเค นะครับรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ที่ผม ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็จะมี LED นะครับ เป็นแบบ RGB นะครับ ฝังไว้อยู่บนบอร์ดนะครับบังเอิญว่าเคสมันโดนปิดไว้อยู่นะครับ แล้วก็มีลำโพง piezo นะครับ เซ็นเซอร์เคลื่อนที่ตามเส้นนะครับ แบบอินฟราเรดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไว้นะครับ ใช้ถ่านเห็นไหมครับ Triple A 3 ก้อนนะครับ ใส่เป็นแบตเตอรี่ให้เขานะครับ ขนาดมีขนาด 81มิลลิเมตรยาว 85มิลลิเมตรสูง 44มิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับ ก็นี้ก็เป็นลักษณะ คร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะที่อยู่ข้างในนะครับ ที่เมื่อเราแกะเคสออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค มาดูพระเอกของเราดีกว่านะครับ มันสมองที่ ใช้ขับเคลื่อนตัวหุ่นยนต์ตัว Maqueen ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ขนาดเล็กนะครับ เป็น micro:bit นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของนะครับ เอาด้านไหนก่อนดี เอาด้านที่เป็น LED ก่อนละกันนะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะมี LED แสดงผลนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ 25 ดวงนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Input นะครับ 2 ปุ่มนะครับ เราสามารถ config ได้ว่าจะให้ปุ่ม 2 ปุ่มนี้กดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็สามารถไปเขียนโปรแกรม control ได้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับที่เป็นรูปหุ่นยนต์นี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบบ touch switch นะครับ ก็เป็นสวิตช์ที่เป็น แบนๆแบบนี้ครับ คือกดไปเนี่ยก็หมายถึงป้อน Input เข้าไปให้กับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น touch switch อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Touch Sensitive นะครับ โลโก้ pad ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นUSB นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาไว้ทำการเขียนโปรแกรมใส่เข้าไปในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีรูป ไมโครโฟนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้รับ แจ้งสถานะว่ามีสามารถรับสัญญาณเสียงมาได้ เนื่องจากตัวมันเนี่ยก็จะมีไมโครโฟนนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวสีทองตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวไมโครโฟนนะครับ ถ้ามันรับสัญญาณเสียงเข้ามาเนี่ย ตัว indicator เนี่ยก็จะแจ้งให้เรารู้ว่ามีการ detect เสียงได้ คืออยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นรูป LED เล็กๆนะครับ เป็นรูปไมโครโฟนตรงนี้นะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ดูในรูปตรงนี้จะง่ายกว่านะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของทางด้าน ฝั่ง LED ครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม reset นะครับ ตรงนี้นะครับ reset นะครับ แล้วก็จะมีซ็อกเก็ตที่ใช้เสียบแบตเตอรี่นะครับ ภายนอกเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ครับ เป็น ขนาด 3 โวลต์นะครับ ป้อนเข้ามานะครับ Input ตรงนี้ 3 โวลต์นะครับ มีลำโพงนะครับที่เป็นแบบ piezo นะครับ เป็นแบบ speaker อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ส่วนตัว processor หลักจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น ARM นะครับ ขนาด 32 บิตนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ผลิตโดยบริษัท Nordic Semiconductor นะครับ รุ่นที่ใช้ก็จะเป็นรุ่น NRF 52833 นะครับ ขนาด 32 บิต ตรงนี้ที่เป็นหยักๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาอากาศนะครับ เป็นเสาอากาศ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับอีกตัวนะครับเล็กมากเลยนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่ ใช้วัดอัตราเร่งได้ครับ ก็จะเป็น accelerometer นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้อัตราความเร่งนะครับแล้วก็เป็น compass ด้วยนะครับ เป็นเข็มทิศในตัวด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ นี่อันนี้คือตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้สำหรับขับเคลื่อนตัว หุ่นยนต์ของเรานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี้ก็จะเป็นสเปคโดยละเอียดนะครับ ว่าตัว micro:bit เวอร์ชัน2เนี่ยนะครับ ทำการปล่อยออกมานะครับ เมื่อวัน ที่ 13 ตุลานะครับ ปี 2020 นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือตัว processor นะครับ processor ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว processor แบบ ARM ขนาด 32 บิตนะครับ ผลิตโดยบริษัท Nordic นะครับ Semiconductor นะครับ ROM นะครับมีขนาด 512 กิโลไบต์นะครับ แรมมีขนาด 128 กิโลไบต์นะครับ ความเร็วของตัว CPU นะครับ ก็ มีความเร็วที่ 64 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีลำโพงนะครับ เป็นแบบลำโพงแบบ piezo นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับลำโพง piezo เป็นไง เป็นลำโพงที่ติดอยู่ในคอมพิวเตอร์เราครับ เวลาที่เรากดปุ๊บแล้วมันจะมีเสียงดังติ๊ดขึ้นมานั่นนะครับ เนี่ยก็จะเป็นลำโพง piezo นะครับ ตรง สัญญาณนะครับ การติดต่อสื่อสารแบบไร้สายนะครับ สามารถติดต่อ ผ่านเป็นแบบบลูทูธเวอร์ชัน5.1 ที่เป็นแบบ low energy นะครับ เป็นแบบนี้ครับ 2.4 GHz นะครับ ครับ แล้วก็ หลักๆก็มีประมาณนี้ นะครับ โอเค พอร์ตที่มีให้นะครับ ก็จะเป็นพอร์ตแบบ I2C นะครับ SPI นะครับ แล้วก็สามารถปล่อยสัญญาณที่เป็นแบบ Pulse Width Modulation ได้นะครับ ครับ เป็นแบบนี้นะครับ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ สามารถเขียนโปรแกรมนะครับ เข้าไปในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ได้หลายรูปแบบเลยนะครับ เป็นแบบ C++ ก็ได้นะครับ ใช้โปรแกรม Scratch ก็ได้นะครับ หรือเป็น Python ก็ได้ครับ หรือเป็น MakeCode ก็ได้นะครับ สามารถที่จะเขียนโปรแกรมเข้าไปโปรแกรม ให้กับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ได้นะครับ ลักษณะก็เสียบสาย USB ด้านนี้นะครับ และอีกด้านหนึ่งที่เป็น USB A ก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นแบบนี้ โอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคโดยละเอียดเลยนะครับ ก็ ผมก็ขออนุญาตไม่กล่าวถึงมากนะครับ ก็เป็นแบบนี้ นะครับ โอเค ต่อมาครับมาดูเซนเซอร์ ตัว อัลตราโซนิกบ้างนะครับ ก็จะใช้เป็นเบอร์ HCSR04 นะครับ ซึ่งสามารถหาได้ง่ายนะครับ ตามท้องตลาดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ หลักการของอัลตราโซนิกเนี่ยก็จะทำการปล่อยคลื่นเสียงนะครับ ที่ มนุษย์ไม่ได้ยินนะครับ ปล่อยออกไปนะครับ แล้วก็จะไปกระทบกับวัตถุที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ รับเข้ามานะครับอ้อโทษทีนะครับ ปล่อยทางด้าน transmitter คือด้านสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ สะท้อนกับวัตถุที่อยู่ด้านหน้าครับ เป็นสีเขียวนะครับคลื่นก็จะสะท้อนกลับมาที่ปล้อง receiver นะครับ transmitter เนี่ยจะถูกป้อนโดยขา trig นะครับ เมื่อมีการ trig เข้ามานะครับ คือขานี้นะครับ ขา trig เข้ามานะครับ ตัวอัลตราโซนิกปล้อง ด้าน transmitter นะครับ จะปล่อยสัญญาณนะครับ ออกไปกระทบวัตถุนะครับ แล้วสัญญาณที่ reflect หรือสะท้อนกลับมาเนี่ย จะมาเข้าที่ขา receiver นะครับ ออกที่ขา echo ตรงนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้ลูกศรน่าจะชี้ออกนะครับ ขา echo มานะครับ ก็จะเอานะครับ ระยะเวลานะครับที่ปล่อยสัญญาณออกไปครับ จน สัญญาณเข้ามาที่ในส่วนของภาครับนะครับ มาคำนวณระยะทางได้นะครับ ตัวมันเองเนี่ยจะปล่อย output ออกมาเป็นระยะทางของวัตถุที่อยู่ทางด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ครับ พอปล่อยสัญญาณ trig ไปถูกไหมครับ นะครับ ตัวฝั่ง transmitter ก็จะส่งคลื่นออกไปครับ แล้วก็ ฝั่งรับนะครับ ก็จะทำการรับนะครับ ปล่อย output ออกมาที่ขา echo นี่เห็นไหมครับ out นะครับ เป็นขา echo ออกมาก็จะเป็น period ออกมาเป็นยาวๆแบบนี้ครับ เขาก็จะเอา period ยาวๆแบบนี้แหละครับ มานั่งคำนวณระยะทางที่อยู่ระหว่างตัวเซนเซอร์กับตัววัตถุแบบนี้นะครับ ยิ่ง time ตรงนี้ครับ time ของตัว logic 1เนี่ยยิ่งยาวมากเท่าไหร่ครับแสดงว่าวัตถุเนี่ยอยู่ไกลมากเท่านั้นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำงานคร่าวๆของตัวเซนเซอร์ตัว HCSR04 นะครับ ที่ใช้เป็นคล้ายๆเป็นดวงตาละกันนะครับ เป็นดวงตาให้กับหุ่นยนต์ของเรานะครับ ที่ ชื่อว่า Maqueen นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ รุ่นที่ผมได้เนี่ยจะเป็น Maqueen Lite นะครับก็จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ เป็นแบบนี้ โอเค นะครับ หลักๆนะครับ สเปคคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปว่ากันต่อนะครับ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ